ขอเพลงใช่ไหมคะ ท่านดร น่าจะเป็นทิป50 บาทนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านขอบพระคุณค่ะโอ้โห เดี๋ยวร้องให้ฟังเลยนะคะดร โอ้โหชอบมากอันนี้ดิฉันยังขึ้นกรอบเลยนะคะอันนี้จะเป็นที่ขึ้นกรอบแล้วก็จริงๆแล้ว กะว่าทุกครั้งที่มาที่นี่จะม้วนกลมๆแล้วไปให้เขาเลี่ยมทองทำตะกรุด เป็นตะกรุดดร.โชคชัยนะคะผู้ว่าภูเก็ตพอท่านออกจากตำแหน่งแล้วเราก็ถอดออกนะคะ กะว่าไปไหนมาไหนเกิดมีปัญหากับอะไรก็คลี่ออกมาเขาตีหัวดิฉันก่อนแล้วนะคะที่สะอาด เดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะอยากให้ท่านอยู่กับดิฉันนานๆอยู่นานๆได้ไหม เรื่องเต้าเรื่องอ่างขอให้บอกนะเพลงอะไรคะ ไม่รู้จักคุณสรัญญา คุณต้องรู้จักคุณจินตนาสุขสถิต ถ้าคุณไม่รู้จักคุณสรัญญาอย่ามานะคะนางเอกหนัง sex symbol ที่คุณชอบที่สุดน่าจะเป็นโอมพัฒน์อัธยานะคะ ใช่ไหมคะไม่ทันนะคะไม่ทันนะเป็น AV ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เจ้าถิ่นเรานะคะคนท้องถิ่นคนพื้นที่นะคะ อย่างน้องนุ๊กยังไม่ได้ คือเวลาร้องเพลงปกติพูดภาษากลางก็ทองแดงอยู่แล้วนะคะพูดภาษาอังกฤษไปไม่เป็นเลยนะคะฝรั่งมาหวาง ไม่เข้าใจ ตอนนี้ให้น้องนุ๊กค่ะมึงนั่นแหละค่ะ ขอประทานโทษท่านด็อกเตอร์ด้วยนะคะท่านผู้ว่า คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม คุณคะ คุณคะ คุณนุ๊กชื่อจริงชื่อสมัตเนียมสะอาดนะคะ เวลาสะกดเป็นภาษาอังกฤษดิฉันขำมาก SMAT สมัตเนียม NIEM เนียมแล้วสะอาดคือ SAASAARD สมัตเนียมสะอาด ชอบมากเวลาอ่านถ้าเกิดว่านี่ดีนะเขาไม่เคยเป็นเขาก็ไม่เคยถูก เขาเรียกอะไร last call ใช่ไหมคะ final call เขาไม่เคยโดนถ้าเขาโดน final call ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีนามว่าสมาร์ทเนียมซา กรุณามาที่ประตูเกต 43คุณสมาร์ทเนียมซา ก็ใครจะไปรู้มันไม่มี hyphen มันไม่มีขีดใช่ปะคุณนามสกุลอะไร
มีขีดครับของผมมีขีด
ดิฉันไม่เคยเห็น ในนั้นเลยแม้กระทั่ง
นี่ผมไปแลกบัตรประชาชนผมได้เลย
แม้กระทั่งในพาสปอร์ตของคุณนะคะก็ไม่มี hyphen หรือขีดตรงนี้เพราะฉะนั้นจำไว้เขาคือสมาร์ทเนียมซาค่ะ
พี่เขาหัวเราะได้สะใจมาก
อะไรนะคะ วันนี้ คุณ วันนี้เขาเขินใหญ่เลยนะคะเพราะว่าปกติคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ค่อยได้มาดูนะคะพ่อแม่มาดูลูกเรียนลูกไปไม่เป็นทุกทีพอพ่อแม่ไปดูลูกครั้งแรกปุ๊บลูกตกรอบเลยนะที่ The Voice ลาก่อนพ่อแม่ยังมาอีกนะคะยังมาดูลูกอีกนะคะวันนี้มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะ กินน้ำก่อนไหมคะคุณ คลายลิ้นก่อนดีกว่าดิฉันคิดว่าขอให้คุณคลายลิ้นก่อนนะคะ อะไรเหรอ
ครับครับ
เขาเป็นคนที่เวลาที่ร้องเพลงแล้วเขาจะไม่ติดสำเนียงทองแดงเลยค่ะท่านคะท่านควรจะ จ้างครูภาษาไทยมาสอนเด็กภูเก็ตนะคะให้อย่าทองแดงให้มันมากนะทองก็ทองทองคำไปเลยอย่ามาทองแดงใส่คนกรุงเทพนะคะคนกรุงเทพงงค่ะ อะไรนะคะ ที่นี่เนี่ยดิฉันคิดว่าคนอื่นๆที่ใครเป็นคนภูเก็ตเลยบ้างตรงนี้ คนภูเก็ตหรือคนเลยไม่ทราบคนภูเก็ตบ้างคะไหนคะ มีไหมคะ อยู่ไหนคะอยู่ไหนนี้คนภูเก็ตอย่ามานะคะดิฉันเห็นกระเอเลยนะคะ คนภูเก็ตกระเอเลยนะคะหรือเป็นคนร้อยเอ็ดคะ ไม่ใช่คนภูเก็ตคุณต้องแก้ตัวแล้วนะคะร้องเพลงเพราะๆให้กับสาวๆที่นี่ฟังดิฉันคิดว่าเป็นเพลงที่คุณร้องได้ดีนะคะ ดิฉัน ท่านคะ คุณอยากร้องเพลงใต้เหรอคุณพยายามทำตัวให้เป็นสากลบ้างคุณอุตส่าห์ใส่สูท ไม่ใช่ลองแงงนะคะคุณ ระบำรองแงง
เอาเพลง
พูดภาษาไทยอย่าพูดภาษายาวีค่ะท่านคะคนที่ภูเก็ตยังพูดภาษายาวีกันอยู่เลยนะคะ ท่านต้องพิจารณานิดนึงนะคะปันงบมาให้ เด็กภูเก็ตได้กระดกลิ้นได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ
ครับ
คุณจะร้องเพลงอะไรคะ
ไปร้องเพลงอะไร ที่คนภูเก็ตจะฟังได้ครับ
เพลงอะไรคะ ร้องต้อนรับท่านเลยถ้าร้องไม่ดีท่านไล่มึงออกจากจังหวัดเลย
ท่านเป็นคนภูเก็ตนะครับ ผมท่านเป็นคนกรุงเทพนะผมจำอยู่นะ
เขาเป็นคนกรุงเทพท่านเป็นคนกรุงเทพ ท่านเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามมาก่อนนะ
ผมเชื่อว่า ท่านเคยฟังอาจารย์ไข่ครับ
อะไรคุณกีตาร์ขึ้นมาร้องเพลงของจอห์นเลเจนด์นะคะร้องเพลงของไมเคิลบูเบล่นะคะคุณมาถึงอาจารย์ไข่
คือที่นี่ใคร
อะไรมาเข้าฝันคุณดลใจคุณอาจารย์ไข่
คือ ยังไงก็ทุกคนรู้จักอาจารย์ไข่มาริวาน่าอยู่แล้วครับ
จริงเหรอคะ
ใครรู้จักวงมาริวาน่าขอเสียงหน่อยครับ ดูหนาแน่นเหลือเกินครับ
คุณคะที่นี่จังซีลอนไม่ใช่เทศบาลเมืองภูเก็ตนะคะที่นี่จังซีลอนที่คุณไว้หน้าดิฉันนิดนึงคะเป็น Merry Christmas ของจังซีลอนนะคะคุณอาจารย์ไข่มาทำไมคะ แต่ดิฉันชอบอาจารย์ไข่นะคะวันนี้เห็นที่
วันนี้ผมตื่นเต้นมากผมมาเจออาจารย์ไข่ที่ดอนเมืองนะครับ
นั่นป่าเทพ
อาจารย์
นั่นป่าเทพโพงาม
ไข่นี่เลยครับ
เชิญคุณควรจะร้องเพลงเพราะๆให้กับท่านผู้ว่านะคะเป็นการ welcome ท่านผู้ว่า
อยากฟังเพลงอะไรครับ ท่านบอกท่านอยากฟังเพลงอาจารย์ไข่
ท่านคะ ท่านไม่เข้าข้างดิฉันเลย ให้ดิฉันฟังเพลงอาจารย์ไข่จริงๆด้วยก็อาจารย์ไข่ก็เป็นหนึ่งในศิลปิน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดที่นี่นะคะถ้าที่นู่นเป็นจรัญมโนเพชรที่นี่คืออาจารย์ไข่มาริโฮน่าใช่ไหมคะอาจารย์ไข่ใช่ไหมที่ร้องเพลง สะพานใหม่มาก สะพานใหม่มากเพิ่งสร้างสะพานเพิ่งสร้างเป็นสะพานใหม่มาก ใช่ไหมชื่อสะพานเพลงสะพานใหม่มากไม่ใช่สะพานไม้หมาก ดิฉันฟังกี่ทีก็เป็นสะพานใหม่มากไม่ใช่สะพานเก่านะคะเป็นสะพานใหม่มาก อ่ะคุณร้องเพลงของ
ผมครับ
อาจารย์ไข่อย่าให้อาจารย์ไข่เสียหน้าที่เชียงใหม่มีจรัญมโนเพชรที่นี่มีอาจารย์ไข่ที่ภูเก็ตดังนั้นอาจารย์ไข่จะตามอาจารย์จรัญมโนเพชรไป นะคะถ้าคุณร้องไม่ดี
นี่ผมร้องเลยใช่ไหมครับ
เชิญค่ะ
อันนี้ช่วยกันร้องเลยนะครับ